ใส่เอาละ โอ้ ลองจบนี่ สิข่อยให้จดลิขสิทธิ์ซะก่อน เอาเสียไปเตรียมเป็นเพลงดังอยู่นี่ เอานะครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณพี่น้องครับ เสียงปรบมือสวยๆ ให้ทีมงานเจ้าภาพเขาเลยครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ใส่ล้อใส่ เอา ผมที่ได้กลับไปครับ เราลองที่สามความ
เสียงปรบมือสวดๆ จักบาทแน่ก็แล้วกันค่ะ ขอบอะไรนะ เดี๋ยวเสื้อขาว เสื้อขาวกลับมาก่อนลูก พี่น้องเบิ่งแต่ท่าย่างโลดเด้อ จังได๋จังย่างจังเสีย หนู มานี่ก่อน ลูกชายยงยุทธเด้อนี่ ลูกชายยงยุทธกับกินรีนะคะ เดี๋ยว หนูชื่ออะไรคะลูก ค่ะ อะไรนะ
มาร์คค่ะ
เอาคู่ค่ะ บัดนี้ อาจารย์อ๋อง ลูกชายเจ้าเนี่ย จะได้จะมาค่ะ หุ่นคือกันเลยเด้อเนี่ย หน้าคือกันพร้อมป้อมป้อมปุ้งปุ้ง จ้า เดี๋ยว ยังป่า หนุ่มนานครพนม โอเค เสกโลโซก็มาบัดเธอเนี่ย หนูชื่ออะไรนะ
มาร์คค่ะ
มาร์คค่ะ สนับสนุนแล้วบ่
มาร์คค่ะ อายุกี่ปีแล้วลูก
8 ปี
ป๊าด อายุ 8 ปี โอ้โห ทำไมข้างล่างมันถึงล้ำหน้าคะลูก เป็นหยังทางใต้มาคือล้ำ